เป็นช่องคนเดินด้วยนะเฮ้ย
ครับครับเดี๋ยวเดี๋ยวระว่างแล้วเดี๋ยวดูแหวกครับ
เอาเอาห้าแถวเว้นช่องหนึ่งห้าแถวเว้นช่องหนึ่งเออ ครับวันนี้ก็เป็นวันที่สองแล้วนะครับซึ่งเมื่อวานนี้เราทำกิจกรรมไปหลายอย่างมากนะฮะในเรื่องราวของจิตอาสาที่โดยเฉพาะอย่างยิ่งในการนำของแม่ตือพูดง่ายๆอย่างเงี้ยแม่ตือก็เป็นอยากให้พวกเราเนี่ยมาทำงานแบบนี้เราก็เลยมาร่วมกันหาจิตอาสาที่จะมาทำงาน เมื่อวานนี้เราทำงานไปถึงไหนบ้างนะครับแล้วเช้านี้เราก็มาทำนำทีมจิตอาสามาทำงานแล้วก็ทำอะไรบ้างเดี๋ยวเราจะพาไปดูนะครับว่าเมื่อวานเราทำอะไรกันบ้างสำหรับวันนี้ก็มาจัดโต๊ะจัดอะไรสำหรับเดี๋ยวมีแขกมานั่งก็ จะสะดวกและก็สบายยิ่งขึ้นครับเราไปดูกันว่าเมื่อวานทำอะไรกันบ้างนะครับเชิญครับ เดี๋ยววันนี้เช้านี้ขยะแถวนี้ก็จะเก็บกวาดเข้าไปลึกๆนี่เรารื้อจากจุดอื่นๆนะครับจุดที่รกมากเอามากองไว้ตรงนี้ให้เป็นสัดเป็นส่วนไปนะครับตอนนี้ทีมงานกำลังทำงานอยู่นะครับ
สกอร์เปียนมาแล้วนะสกอร์เปียน
อืม โอ้ยต้องระวังกันหน่อยเว้ย แย่เลยนะเนี่ย เนี่ย เนี่ยตัวสิบ ตัวสิบบาทได้มั้งเนี่ยทอดกรอบเนี่ยนี่ทำกันนะ อืม
เมื่อวานตอนนี้นะครับมีหนึ่งกองนะครับซึ่ง เยอะมากเราก็มารวมไว้เป็นจุดนี้นะครับแล้วตอนนี้ ตรงนี้ก็มีเศษกระเบื้อง มุงหลังคานะครับก็รื้อมานะครับแล้วก็ ทำความสะอาดให้พื้นตรงนั้นเนินนูนขึ้น นะครับ ตรงนี้เมื่อก่อนนั้นนะครับเมื่อวานนี้ เสาประมาณ เจ็ดแปด ต้นเสาใหญ่มาก อยู่ตรงนี้เราก็สกรีนเรียบร้อย นะครับแล้วก็ไปไว้ในกองใหญ่โน่นตรงนี้ก็มีนะครับ เมื่อวานไม่ได้เป็นสภาพแบบนี้นะ นะก็เก็บกวาดเรียบร้อยก็ไปไว้ทางนู้น ตรงนี้เมื่อวานนี้ก็ไม่ใช่เป็นแบบนี้แต่เราทำให้สะอาดแล้วก็เอา น้ำมาตั้งตรงนี้เพราะว่า ทางด้านนู้นนะครับเราเอาน้ำมาจากทางด้านนู้น น้ำที่ตั้งตรงนี้ออกไปนะไปไว้ ทางด้านนู้นเพื่อที่จะให้คนมานั่งตรงนี้ได้เยอะขึ้นนะครับ ก็จบภารกิจเมื่อวานเดี๋ยวภารกิจวันนี้ก็คือจะไปทำตรงนั้นให้สะอาดและริมทางด้านนู้นให้สะอาดอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับ สำหรับวันนี้ก็จะทำอีกประมาณ สองสาม จุดแล้วก็ จะกราบลาอาจารย์กลับในวันที่ หกนะครับ ไป
ครับผม ครับ
ปล่อย
ร้อน เอาความสะอาดอาจารย์ร้อน
เหรอ ไม่น่าร้อนนะ
เขาบอกว่าอาจารย์ร้อนอ่ะ ใส่ก็ใส่ ตามนั้นเนาะ
ทำนั้นความจริง
ผมว่านี่ ตรงนี้
เออแดดมันส่งเนี่ยเราจะทำยังไงไม่ให้มัน
ทำกระโจม ก็ผมคุยกับ จอยแล้วใช่ไหมว่าให้ทำ ทำกระโจมแบบ ลงเรือพ่อชำ
อืม
เอาแผ่นใส
เอาเอาอันนี้ก็พอเป็นใสเลย
อืม แผ่น แผ่นใสใส่ข้างบน ข้างบนใช่ไหมเวลาไอ้ ใบไม้มันร่วงลงมาก็ ลงเพราะมันโค้งใช่ไหมโค้ง
อ๋อ
เวลาเนี้ย ช่วงนี้จะเข้าหน้าฝน ฝนตกมันก็จะไม่ไม่รั่วนะ แล้วก็ แล้วเอาสแลมเนี่ย ใส่ข้างล่าง ข้างบนเป็นแผ่นใส
อืม
อืมเนี่ย ย้ายง่ายหรือง่าย
อืมอืม ติดต้นไม้ทำไงอ่ะ
ก็ถ้า ถ้ามันเป็นแบบนี้ใช่ไหม มันเป็นผ้า พลาสติกใสอ่ะแล้วก็เว้า เว้าก็ติดติดเทปทำกลวยลงมา ให้น้ำมันไหลลงตามต้นไม้ไปจุดไปจุดไปจุดไป
อ๋อ
แล้วก็มุงยาวลงมา แถวต้นไม้แล้วก็ทำกลวยลง
อืม
มุมแล้วก็ทำกลวยเนี่ยแล้วก็เอาเทปปิดไม่ให้มันรั่ว
อืม
แล้วก็เป็นกลวยตรงนี้ เวลาฝนตกก็ไหลลงลงกลวยลง
อืม
ลงต้นไม้ แบบนี้
อืม โอ้โห โครงการกินได้ไหมล่ะ
ก็ต้อง ศึกษาคุณจอยคุณจอยเดี๋ยว ไปทำ จะไม่ จะไม่ทำ
โอเค ก็เดี๋ยวจะทำความสะอาดตรงนั้น แล้วก็จะทำความสะอาดรอบๆนี้อีก นะครับเขี่ยอันนี้ให้ ไปข้างในอีก เอ่ออีกนี่จุดหนึ่งเดี๋ยวลุยลุยเข้าไปทางด้านนู้นทำตรงนี้ให้สะอาด มากกว่าเดิมนะครับ ก็สิ่งที่จะต้องทำก็เหลืออีกไม่ ไม่เยอะแล้วนะครับสำหรับวันนี้ ก็คิดว่าวันนี้งานคงจะน้อยหน่อย แล้วก็บริเวณนี้ก็จะทำให้สะอาดมากยิ่งขึ้น ความเหน็ดความเหนื่อยหายไปนะครับ เพราะว่า วันนี้ก็เจอผู้ป่วยเยอะมาก เพื่อที่จะมาขอ เอ่อบุพกรรมจากอาจารย์ไพศาล พอเรานำทีมมาทำงานแล้วเนี่ย ทุกคนก็เกิดความศรัทธา มันก็เลยเป็นตัวอย่างที่ดีสำหรับ คนที่ไม่เคยคิดจะเป็นจิตอาสา สำหรับคนที่ไม่เคยคิดว่า จะตอบแทนบุญคุณใครอะไรยังไงเนี่ย ก็ มีบางคนก็มาฉุดคิดได้นะครับ ก็เราก็เลยเป็นตัวอย่างที่ ทุกคนได้เห็นว่าเราเป็นจิตอาสาทำงานเพื่อตอบแทนบุญคุณ ทุกคนก็โมทนาบุญกับพวกเรา แล้วก็เขาก็ พูดชมแล้วก็เขาก็ มีอะไรก็ที่จะให้เขาช่วยเขาก็บอกกับเรามา ว่าก็อยากช่วยด้วยนะครับผมแสดงขอขอความแสดงความยินดีด้วยว่าเออมีจิตใจเมตตาดีเนาะมีจิตใจที่เป็นบุญเป็นกุศลนะขอโมทนาด้วยเขาก็พร้อมที่จะ เอ่อทำอย่างเรานะพูดง่ายๆก็ประมาณนี้ครับนะครับเพราะว่าเราก็คิดว่าเราเป็นตัวอย่างที่ดีสำหรับคนที่คิดจะ ทำในสิ่งดีๆให้ให้กับตัวเองบ้างนะครับ นี่ครับ จากผลงานของทีมงาน ถั่วแระนะครับก็เมื่อเช้านี้รกมากนะครับตอนนี้เรากวาดเข้าไปแล้วนะครับอย่างที่อาจารย์ต้องการจะทำนะครับนี่มาตรวจมาเช็คงานดูนะครับ ก็เก็บกวาดนะฮะอย่างที่เห็นนี้ได้เท่านี้นะครับความจริงก็อยากจะรื้อให้มากกว่านี้ แต่เท่านี้เดี๋ยววันหลังโอกาสหน้าเราคงจะ มาทำกันอีกนะครับเดี๋ยวเราจะดูงานเล็กๆน้อยๆนะครับคงจะไม่มีอะไรมากไปกว่านี้แล้ว นี่ครับ โอเคครับ งานจบ เร็วมากวันนี้เหลืออีกอย่างเดียวครับที่ยังไม่ได้ทำ ล้างหลังคาบ้านอาจารย์ครับ ไอ้เรื่องหินดินอะไรเนี่ย
เออ
พี่ณรงค์อ่ะเขาก็ไม่รู้
เอออ่าโอเคไปโล
มาเทตุ๊บไว้ตรงนี้
อ่า
นึกว่าเป็นหินคุก
งั้นก็ยกผลประโยชน์ให้จำเลย
เป็นนักถั่วแระตายเลย
มันจะไม่ว่าเลยคิดอย่างนั้น
เออ
ทำเท่าที่ทำได้มันก็เหลือหน่อย
เอาดีเหลือเข่งนึงเลย
เออเอาเอา
เออเพราะว่าเขาไม่ได้เอาไปไหน
เออก็คือในฐานะก็มีบ้างลองขูดขูดดูดิ
ใช่ใช่เนี่ยกำลังให้เด็กขุดอยู่แล้วก็เดี๋ยวอาจารย์จะไปทานข้าว
พยายามให้ได้มากที่สุดเออ เออ
เด็กๆมาพวกผมหมดภารกิจ
โอ้ย
ที่มา
เอาหินนี่ออกให้หน่อยดิ
ออกสิอันนี้จบแล้วก็จะกราบลาพระอาจารย์
เออ ผมจะเพิ่งลาเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนจะลากี่โมงไปกี่โมง
ไปเนี่ยแหละลาเสร็จก็อาจารย์ไปทำอะไรก็ไปทำเถอะ
อ๋อ
เพราะผมเหลืออีกงานเดียวที่ผมยังไม่ได้ทำ
เออ
ล้างหลังคา สุดยอด
เอาอย่างนั้นเอาอย่างนั้นเด้อ อ๋อ อ๋อก็ขอขอบคุณมากนะขอบคุณทุกคนด้วย
ครับ
คนกรุงเทพหมดเลย
ครับ
โอ้ขอขอบคุณที่เสียสละมานะ
อืม
ตอนผมต้อง
เต็มใจครับไม่ได้เสียสละ
เออ เออทำงานมาสี่สิบปีเพิ่งได้ล้างบ้านวันนี้
โอ้โห
ทำความสะอาดดิ
ครับผมครับผม
โอ้ยกนะ
ครับ
อ้าวเนาะ
นะอาจารย์นะอาจารย์จะได้ไม่ต้องห่วงผม
อ่า อ่าอ่า
เดี๋ยวพอผมได้เวลาทำอะไรเสร็จสับแล้วตรงนี้เสร็จเป็นภารกิจสุดท้าย
เออ ครับครับครับ
ก็จะกราบลาพระอาจารย์เลย
ครับครับครับโชคดีครับขอโชคดีนะคนโชคดีทุกคน
ครับ จ้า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  แล้วโอเคครับแล้วเดี๋ยวยังไงก็ ถ้ามีโอกาสก็จะมาช่วยอาจารย์อีกสำหรับวันนี้ต้อง ขอกล่าวคำว่าขอบคุณครับ